อ่ะสวัสดีครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะเล่นเกม Genshin เนาะแล้วทีนี้เพิ่งมาเริ่มเล่นเนาะ อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่คุณควรจะทำเลยก็คือการเลือกตัวละครเริ่มต้นสักตัวหนึ่งครับ คุณอาจจะไปซื้อ ไอ ดี มาหรืออาจจะทำอะไรยังไงมาเนี่ยสมมติคุณเป็นคนที่ซื้อ ไอ ดี มานะสมมตินะผมแนะนำว่าให้คุณเลือกตัวอวยของคุณหนึ่งตัวจากในอ่าตัวละครพวกนี้หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ให้หาตัวแบกหนึ่งตัวครับ ซึ่งตัวแบกเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเคอร์ฉิงหรือดีลุก นะฮะตัวละครห้าดาวเริ่มต้นเมืองลมนะฮะ เมืองลม หรือจะเป็นเมืองหินก็ได้ห้าดาวเริ่มต้นเอามาแบกไอดีสักตัวหนึ่งตัวละครห้าดาวเริ่มต้นที่แนะนำนะฮะก็จะมีเคอร์ฉิง โมนาดีลุกนะครับน้องคลี นะฮะชายกันยูเซียวฮูเถา นะครับอันนี้คือแล้วก็ยูล่านะฮะนี่คือตัวละครห้าดาวเริ่มต้นที่ผมแนะนำให้เล่นให้สามารถเล่นได้ช่วงตอนต้นเกมเนาะ แบบว่าไม่ต้องไปวิ่งฟาร์มของให้เหนื่อยอะไรอย่างนี้ อ่านี่นี่คือนี่คือตัวละครห้าดาวแนะนำนะครับเริ่มต้นนะ ถ้าเกิดน้องมีตัวอวยอยู่เมืองยกตัวอย่างเช่นเมืองอินาซึมะนะฮะยกตัวอย่างเช่นตัวอะไรอะไรเดนอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่าอยู่อินาซึมะใช่ไหมอายาโตะยาเอะอะไรเงี้ยอยู่อินาซึมะใช่ไหมแต่ว่ามันไม่สามารถวาร์ปไปอ่าฟาร์มของที่อินาซึมะได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวแบกสักตัวหนึ่งที่สามารถปั้นตัวละครแค่ตัวเดียวเพื่อแบกเราได้ทั้งเกมนะครับ เพราะงั้นก็เลือกมาสักตัวหนึ่ง พอเราเลือกได้แล้วนะฮะเราก็ซื้อ ไอ ดี มาหรือไม่ก็เราก็อาจจะปั้น ไอ ดี มาแล้วทำ ไอ ดี reroll พยายามเปิดหาตัวละครที่เราอยากจะได้ก่อนหนึ่งตัวเพื่อมาแบก ไอ ดี พอเราได้ตัวแบก ไอ ดี หนึ่งตัวแล้วอ่ะสิ่งที่เราควรทำอย่างแรกคืออะไรครับ เก็บ quest ฮะเก็บ quest เก็บ quest ไปเรื่อยๆเรซินมีเนี่ยพวกเรซินเนี่ยใช้ในการเผาผลาญไปอัพตัวละครกับตีบอส บอสอะไรครับบอส map ฮะพวกอะไรบอสที่ต้องใช้ สี่สิบ เรซินในการตีเนาะมันมีโอกาสที่ได้ artifact สีทองแล้วก็สีม่วงนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะดวงดีได้แบบไหน ก็สามารถเอา artifact พวกนั้นมาใส่ได้นะครับวิธีการฟาร์ม flag ก็ตีบอสเอานะฮะ ไม่ต้องไปลงดัน flag นะอ่าแนะนำว่าให้ตีบอสดีกว่าเก็บแร่เก็บของจากบอสเอายกตัวอย่างเช่นผมได้ดีลุกมาตอนช่วงต้นเกมผมก็ตีบอสไฟ ตีบอสไฟ ผมก็ฟาร์มของอัพดีลุกเนี่ยปั้นให้สุดเลยตอนช่วงต้นเกมเนี่ย อ่าผมก็จะทีมเล่นดีลุกอ่าสมมติผมเล่นดีลุกไอดีเริ่มต้น นะครับ ผมก็ปั้นเลยฮะอ่ะดีลุกไอดีเริ่มต้นปึ๊บปึ๊บอ่ะดีลุกแล้วก็อาจจะมีตัวน้ำโง่ๆสักตัวหนึ่งอ่ะเป็นบาบาร่าอ่ะ อ่ะบาบาร่าแล้วก็ตัวอะไรมีน้ำต่อไปน้ำแข็งอ่ะผมอาจจะเป็นเคย่าอ่ะผมเอาไอดีเอาตัวเริ่มต้นเลยนะ อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นธนูธนูนี่ผมขอเลือกเป็นแอมเบอร์แล้วกัน เนี่ยทีมง่ายๆสบายๆไม่มีอะไรมากตัวแบกหนึ่งตัวที่เหลือก็เป็นตัวแจกครับ ตัวแจกนี่คืออะไรแอมเบอร์เคย่าบาบาร่าเนี่ยฮะสามท่าหลักไฟน้ำน้ำแข็งเนี่ยล็อกไว้เลยฮะ เนี่ยล็อกไว้เลยเนี่ยแอมเบอร์เคย่าบาบาร่า ตอนเริ่มเกมเนี่ยตัวละครแอมเบอร์เป็นตัวละครที่ดีนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณบินช่วงแรก stamina คุณน้อยแอมเบอร์ช่วยให้คุณบินได้นานขึ้นแล้วอย่างหนึ่งช่วงแรกที่คุณสำรวจ map เนี่ยมันต้องมีพวก puzzle ต่างๆซึ่งต้องใช้ธนูในการยิง ในการสอยหรือ monster ที่บินได้ ตัวที่สองครับเคย่านะฮะเคย่ามีความสามารถในการวิ่ง วิ่งนะฮะ ทำให้เราเสีย stamina ในการวิ่ง น้อยลงแล้วอีกอย่างหนึ่งสามารถแปะน้ำแข็งได้ดีด้วยนะครับเป็นตัวที่สามารถจ่าย damage น้ำแข็งแช่แข็งได้ดี บาบาร่านะฮะบาบาร่าเรารู้กันอยู่เป็นตัว heal เนาะ ก็เป็นตัว heal ที่ดีนะฮะสำหรับไอดีเริ่มต้นสำหรับใครที่ยังไม่มีตัว heal ที่ดีหรือยังไม่มีตัวธนูดีๆหรือยังไม่มีตัวจ่ายน้ำแข็งดีๆแนะนำสามธาตุหลักครับไฟน้ำน้ำแข็งสามธาตุหลัก ส่วนตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวแบกตัวอะไรก็ได้ครับจะเป็นดีลุกจะเป็นการยูจะเป็นเคอร์ฉิงอ่าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้ อ่าแล้วทีนี้เราเวลาเราปั้นเราควรปั้นอะไรดีเราก็ต้องปั้นตัว damage หลักของเราก่อนคือตัวแบกไอดีถามว่าทำไมถึงต้องปั้นตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้คือตัวที่สามารถทำ damage เพื่อเคลียร์ content ต่างๆให้เราได้เคลียร์ content ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตีมอนตีบอสทำ quest เนี่ยไอตัวเนี้ยคือตัว damage หลักของเราในการเคลียร์มอนเคลียร์ quest ต่างๆ ส่วนตัวที่สองที่ควรปั้นหลังจากตัว damage หลักแล้วคืออะไรครับ ตัว heal ฮะ ตัว heal นี่คือตัวที่คอยพยุงทีมถามว่าเมื่อตัว damage หลักทำ damage ได้แล้วแล้วไงอ่ะมันบางมันตายง่ายถูกไหมเพราะงั้นก็เลยต้องเอาตัว heal มาคอยดึงเลือด heal เลือดเด้งเลือดขึ้นมาเพื่อให้ตัว damage หลักมันยังคงทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง ลองคิดดูนะถ้าเกิดเราไม่ปั้นตัว heal ตัว damage หลักตายขึ้นมาทำไงแอมเบอร์เคย่านี่คือจบเกมเลยนะ เราไม่ได้ปั้นของแอมเบอร์กับเคย่าเยอะแอมเบอร์เคย่านี่คือเราออกมาใช้ skill หรือเอามาออกแค่สอยทำ puzzle แค่นั้นเคย่าเราเอามาสาดน้ำแข็งใช้น้ำแข็งเฉยๆต้องการใช้ skill combo กับตัว damage หลักเฉยๆแค่นั้นเอง ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรมากมาย damage ไม่ได้แรงเวอร์ ตัวละคร damage แรงสุดคือตัว damage หลัก เพราะงั้นตัว heal จะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้ตัว damage หลักตายต้องคอยปกป้องอย่าให้ damage หลักตายเด็ดขาดนะฮะ นี่คือการปั้นเพราะงั้นก็ต้องปั้นตัว damage หลักกับ heal ก่อนสองตัว ส่วนตัวละครในปาร์ตี้ช่วงต้นเกมเนี่ยใส่ flag อะไรได้บ้างอะส่วนตัวผมนะถ้าเกิดผมปั้นแอมเบอร์ผมก็จะใส่แอมเบอร์เป็น ธนูสายฟื้นฟูพลังงานก็เป็นธนูฟอร์โวเนียสครับ ธนูฟอร์โวเนียสตอนช่วงต้นเกมหลังจากที่ตีมังกรเสร็จแล้วจะมีธนูฟอร์โวเนียสแจกอันหนึ่งเนาะ ก็ใช้ธนูฟอร์โวเนียสไปส่วนเคย่าอ่าตอนช่วงต้นเกมเนี่ยใส่อาวุธอะไรดีผมก็จะแนะนำเป็นดาบนี่ฮะดาบสกายไรเดอร์ข้อดีของดาบสกายไรเดอร์คือฟื้นฟูพลังงานอย่างที่เราบอกไปครับว่าตัวละครแอมเบอร์กับเคย่าเนี่ยเราออกออกมาแค่ใช้ skill ulti ให้ ulti มาไวๆนะฮะเพราะงั้นทำไงก็ได้ให้ฟื้นฟูพลังงานมาไวที่สุดฮะ damage ช่างมันไม่ต้องสน ใส่ off เน้นฟื้นฟูพลังงานเป็นหลักครับ เนี่ยฮะถ้าเกิดเราไม่มีเราก็ใส่สามดาวไปเนี่ยฟื้นฟูพลังงาน Exile ไปฮะ ใส่ Exile ไปเนี่ยเราก็ดูที่มีเซต Exile ไหมแล้วก็หา Exile ใส่ให้มันไปสำหรับตัวละครในปาร์ตี้ของเรา อ่ะใส่ Exile สองชิ้นไปขอฟื้นฟูพลังงานนะอะไรมาเนี้ยหรือไม่ก็สกอร่าอีกสักสองชิ้นมีไหมสกอร่ามีไหม อ่าสกอร่ารู้สึกผมไม่มีนะใครมีก็ลองใส่ดูได้นะ Exile กับสกอร่านะครับนี่ฮะก็ใส่ Exile ไปครับเนี่ยไอดีเริ่มต้นไม่มีอะไรมาก ใส่ Exile ไปสี่ชิ้นเลยก็ได้หรือจะ Exile สองสกอร่าสองก็ได้ใส่เน้นฟื้นฟูพลังงานอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าใส่เอ็กไซไป เน้นฟื้นฟูพลังงานทำไงก็ได้ให้ ulti มาไวที่สุดนะครับทำไงก็ได้ให้ฟื้นฟูพลังงานมันเยอะๆขึ้นถึงสองร้อยได้จะดีมากนะครับตอนช่วงต้นเกมแล้วตัว combo ที่ไม่ใช่ damage หลัก ใส่เน้นฟื้นฟูไปเยอะๆเลยครับ เอามาเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มันใช้ skill แปะธาตุได้เยอะๆยกตัวอย่างเช่นแอมเบอร์เวลา ulti ปุ๊บมันสามารถทำลายเกราะน้ำแข็งได้ดีมากเคย่าเวลากด ulti มีน้ำแข็งหมุนรอบตัวอะไรเงี้ยครับให้ skill มาไวเพื่อ combo ได้ไวบูบาร่าก็เช่นเดียวกันฮะตอนช่วงต้นเกม นาฬิกาฮะใส่ op หลักเป็นฟื้นฟูนะครับไม่ใช่เลือดนะนาฬิกา op หลักเป็นฟื้นฟู ถ้วยเป็นเลือดหัวเป็นโบนัสรักษาหรือเลือดก็ได้นะฮะ คือใส่ฟื้นฟูเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ ulti มาไวๆมันจะได้ heal บ่อยๆ heal มาทันเวลาจะดีกว่าไหมสมมติว่าเอ้ยมัน heal แรงก็จริงอะแต่จะดีกว่าไหมที่มัน heal พร้อมใช้งานตลอดเวลา skill ulti skill heal มาพร้อมใช้งานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นแนะนำนะฮะให้ใส่นาฬิกาของแอมเบอร์เคย่าโบล่าเนี่ยใส่ฟื้นฟูพลังงานเพื่อให้ skill มันพร้อมใช้งานนะหลังจากที่เราปั้นทีมปั้นตัวละครได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ทำ quest ไปครับ
無駄な時間を費してると
ทำ quest ไป
仕事は終わらないわよ。
พอเวลสักประมาณสักสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยช่วงนี้แนะนำให้ไปเก็บของถวายอัพเสาลมครับ เก็บของถวายอัพเสาเมืองลมเนี่ยช่วงเวลประมาณสักสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย พอเก็บของถวายเสาเมืองลมเสร็จปุ๊บยังไงต่อฮะ ก็ไปเก็บถวายเสาหินต่อเลยครับเพื่อเอาอะไรฮะเพื่อเอาหลอด stamina นั่นเอง หลอด stamina คือหลอดเหลืองๆที่อยู่ข้างตัวละครเราเห็นไหม นี่ฮะนี่คือหลอด stamina คือสิ่งสำคัญในการใช้วิ่งใช้บินใช้ว่ายน้ำแล้วก็การ combo ตีต่างๆชาร์จตีก็ต้องใช้ stamina ครับเพราะงั้นเวลประมาณสักสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยเริ่มเก็บเสาลมได้แล้วนะฮะ อ่าพอถึงพอเราเก็บเสาลมได้ประมาณสักเวลสิบปุ๊บเนี่ยเราก็จะเวลประมาณสักสิบแปดพอดี พอเวลสิบแปดปุ๊บเราก็ทำ quest เข้าไปเมืองลมเข้าไปแบบเปิดพายุนะฮะของ Stormterror Lair ตรงนี้ไปตีกับมังกรตรงนี้ฮะแล้วก็เก็บอัพเสาขึ้นสิบ พอเวลสิบแปดปุ๊บเราก็ไปเมืองหินต่อเลยไปเก็บเสาเมืองหินต่ออัพเสาเมืองหินขึ้นสิบ พอเสาเมืองหินขึ้นสิบปุ๊บมันก็จะเวลประมาณสักสิบเก้าถึงยี่สิบได้ พอเวลถึงสิบเก้าถึงยี่สิบปุ๊บเราก็ไปทำ quest เมืองหินต่อเลยทำ quest ยาวๆเลยครับจนกว่ามันจะทำไม่ได้ทำ quest ไปยาวๆเลย ระหว่างทางผมแนะนำว่าสมมุติทำ quest ใช่ป่ะถ้าใครมีเวลาผมแนะนำว่าให้วิ่งให้เดินอย่า warp นะพยายามเดินนะฮะเจอของเก็บของเจอมอนตีมอนอะไรเงี้ยให้แบบสมมุติว่าผมทำ quest ใช่ป่ะ อ่าสมมติทำ quest นะ ทำ quest ผมเอาล็อก quest สัก quest หนึ่งอ่าผมเอาเป็น quest รีเย่แล้วกันอ่าใกล้ๆ อ่ะประมาณนี้อ่ะ quest อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ผมก็เดินไปเลยฮะอ่ะสมมติว่าอยู่ประมาณนี้โอ้โหแม่งโคตรไกลเลย อะไรเงี้ยผมก็เดินไปเดินไปถ้ามีเวลาเล่นก็เดินโอเคป่ะถ้ามีเวลาเล่นแนะนำให้เดินนะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยพี่ผมมีเวลาเล่นอะ warp ไปเลยโอเคป่ะมีสองทางเลือกถ้ามีเวลาเล่นให้เดินเพราะอะไรฮะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีมอน มีของมีอะไรเงี้ยเราก็ได้เก็บมอนเก็บของได้ด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยพี่ผมไม่มีเวลาเล่นว่ะถ้างั้นก็ warp เลยครับถ้าใครรีบ warp ถ้าใครแบบว่าอยากจะฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรอะไรเงี้ยเดินครับ โอเคไหมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆทำแบบนี้ตลอดฮะสิ่งสำคัญคืออย่าลืมนะฮะตี leyline สีฟ้านี่ต้องตีทุกวันเรซินเต็มปุ๊บตี leyline สีฟ้าไม่ก็ตีบอสก็ได้ฮะยกตัวอย่างเช่นผมปั้นทีมนี้ใช่ไหมผมจะปั้นเคอร์ฉิงถูกไหมกับบาบาร่าผมต้องตีอะไรฮะผมต้องตีบอสน้ำกับอะไรไฟฟ้าใช่ไหมอ่าถามว่าเอ้ยพี่เพื่อเกิดผมตีไม่ไหวทำไงดีหาเพื่อนช่วยแบกครับ เกม Genshin มันให้เพื่อนช่วยได้ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตีไม่ไหวให้เพื่อนช่วยแบก เวล สี่สิบห้า แล้วเราค่อยไปฟาร์ม artifact ครับ เพราะว่า artifact เนี่ยน้องสังเกตไหม เนี่ยฮะ ถามว่าเอ้ยพี่ดัน artifact เปิดแล้วทำไมผมไม่ให้ผมฟาร์มล่ะพี่เนี่ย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 ขั้นสามก็ได้พี่ ขั้นสามมันไม่ได้มีการันตีทองไงครับ มันไม่การันตี มันไม่การันตีทองไง มันไม่การันตี เพราะงั้นผมแนะนำให้ขั้นสี่ขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้เรซินเท่ากันเป๊ะๆเลย แต่ว่ามันเปิดขั้นสี่ไง ขั้นสี่การันตีทองหนึ่งชิ้นนะครับ เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากจะทำ artifact อยากฟาร์ม artifact นะฮะ แนะนำว่าให้เวล สี่สิบห้า ก่อนแล้วค่อยฟาร์มแฟกนะครับ แล้วก็ Fragile Resin นะฮะ อันนี้เก็บไว้นะ เวล หนึ่งถึงสี่สิบห้า เก็บไว้นะครับ เวล หนึ่งถึงสี่สิบห้า เก็บไว้นะ อย่าใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไปหลังจากที่เราเวล สี่สิบห้า แล้วไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ